สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันหลักที่อยู่เคียงคู่กับชาติไทย คู่มากับสถาบันชาติและสถาบันศาสนา ดังที่ปรากฏในแถบสีน้ำเงินบนธงไตรรงค์ ในอดีตที่ชาติไทยปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ พระมหากษัตริย์ทรงทำหน้าที่เป็นผู้นำทางการเมืองการปกครอง และการพัฒนาชาติในทุกๆด้าน จวบจนสมัยประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครอง มาเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือภายใต้แนวคิดกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ พระราชอำนาจและพระราชฐานะได้ถูกจำกัดไว้ในรัฐธรรมนูญ แต่บทบาทและพระบารมีของสถาบันพระมหากษัตริย์ ยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยตลอดมา จากการที่ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎร ผ่านโครงการในพระราชดำริ การเป็นผู้นำในการแก้ไขวิกฤตการณ์และสร้างความปรองดองของคนในชาติ การเสริมสร้างสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศเป็นต้น ซึ่งอาจกล่าวได้ว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ ในฐานะประมุขของชาติ ทรงอยู่ในพระราชฐานะที่เคารพบูชาของประชาชนชาวไทย และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน